ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไล่มองคือเก่าพี่น้อง หาอยากหากินคือเก่าละ ยามบ่ายๆก็ลงมาเลยพี่น้องเอ้ย มาไล่มองจักบาทจักใดแล้วก็พอได้กินแล้วก็เมื่อ พอได้แรงแล้วก็ได้ เมื่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วงนี้มันยังอากาศยังเย็นยังหนาวอยู่ ขนาดแดดนี่ยังโอ้ใส่เสื้อกันหนาวผู้ใดพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ อากาศยังเย็น ยังเย็นยังหนาวอยู่ได้พี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ยมันนี่สิอัยับลงไปจักหน่อยลงไปทางใต้พี่ทางพี่ จักบาทจักใดพอได้พี่น้องหามันได้ พอได้กินแล้วเมื่อได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่ได้มันหนาวบ่แม่นหยังดอก ไป พุ่นละเจอกันอยู่พุ่นละพี่น้องเอ้ยมองไล่เลย ปลาแม่กระแดง แต่ปลาขาว อันนี้แหละ ได้ก็ได้ ขี้หินนั่นนี่ ปลาขาวแม่กระแดง น่ะ นี่ เงี่ยงปลา ปลาสะแงงบาด สะแงงข้างลาย สั้นเดียว เดี๋ยวเห็นปรากฏเลยได้วุฒ ปรากฏน้อย <laughs> มอง3 เซนครึ่ง ปรากฏอันนี้ โอ้ปลาสะเงงข้างลายได้ คมขาดเลย น่ะ เอา นี่ปลาขาวนี่ ปลาขาว โอ้ ปลากดจังนั้นมาตัวน้อยแท้อันนี้ ตัวใหญ่มันหมดเลยบ่ เอา ดี เอา ปลาขาว น่า โอ้ยกี่กับพอกี่ ดีปลาขาว เอาปลาขาวนี่ละไปตากแดดไว้กิน น่ะ จะจากใดระบาดนี่พันแท้ กี่ซากกี่ ดี เอา เรื่อยเรื่อย น่า เอาปลายังไงนี่ปลาเก้ง ปลาเก้งอันนี้ เพิ่นคาบไว้ กดยากได้ตัวนี้มันพันเด้ มันพันมันคาบ นะ เอา ไหนนี่บอก นั่น อันดี ละ ปลาขาวนี่ละ น่ะเอา น่า ดี นั่น ปรากฏ โอ้ ได้การอยู่ได้การอยู่แบบนี้ พูดอะ พูดดีพูดดีพูดดี พูดดี เมื่อเอามอง3 เซนครึ่งไป <laughs> ปลาขาว น่ะ โอ้ น่ะ โอ้ย มันเป็นแนว ดีดี ไปอยู่ได้ ปลาขาวปลาขาวปลา กดน้อยปลานี่แล้วปลาสะแงง พูดดิ พูดดิ แม่นแม่นแม่น ดิ <laughs> น่ะ ฮะ โอ้มันก็บ่มาถือพี่เนี่ยเนาะปะนางใหญ่เนาะ โอ้ <laughs> โอ้ยซากหอยซากกี้ โอ้อยู่น้ำแกงก็มีปลานางเนาะ
เลาะมาตะวางคันคาย
แม่นั่นแหละ
นี่ระวังคันคายไปบู้ละ
มัน โทษหญ้านี่ เย้สัตว์ สวัสดีสัตว์ ไปอยู่ โอ้ยแล้วแรงอยู่ดอกแบบนี้ <laughs> ช่วงหัวปีหันได้อยู่บาทละ9 โต 10 โตอยู่ได้ มาไล่
กันมองตามเที่ยงคืนมันว่าเลยอะ ตัว บนมือตัว
ทึก
คาบอย่างเดียว
สำปานั่งใบนี่ก็ทึกเลยเนาะ
เอาโคนตะกินกูบ่ หินลายขนาดได้อยู่กูเนาะ
เทิงผู้แหละ ปลาขาวปุ่มนี่ ปลาขาวนี่ละ มือนี่ <laughs> โอ้ เอา น่ะปลาขาว เฮ้ย ปุ่มนี่ น่ะ โยมันถึกเนาะ
ปลาเถอะ
ปลาขาว
ปลากดนี่หรอ
ปลากดมีอยู่แต่ห่างๆ ไปเรื่อยๆ อยู่ใส่เลย อันดี เอาปลาขาวนี่ล่ะ ได้ปลาขาวเอาปลาขาว ไปพี่น้อง มาเมื่อพี่น้องเอ้ย หนาวแล้วบาดนี้ แดดอ่อนแล้วมันจะเย็นเลยได้พี่น้องบาดนี้ ปลาก็พอกินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย นี่ดิ ใครแน่อยู่พอได้อยากได้กินอยู่ ใครอยู่ดอกปลาตัวปลาปลากด ปลากดปลาขาวคุลาม ได้การอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้อยากได้กินขั้นมา หา ปลา ได้การอยู่ได้การอยู่ เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ